คุณหวานเนี่ยเขาก็จะมีโทรมาหาพี่บีเป็นระยะๆนะคะ
ครับ
ว่าน้องอ่ะยังมีอาการแบบนี้อยู่แล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่ป๋อง
อืม
เริ่มจะมีเสียงกรีดร้อง แล้วก็ยังได้ยินเสียงหูแว่วคนเรียก
อืม ครับ
อยู่ตลอดเวลาแบบนั้นนะคะแล้วพี่บีก็เลยบอกว่าพูดกับน้องเขาตรงๆอะนะคะ คุณหมอทำไมจะต้องไปยุ่งเรื่องไปยุ่งกับสามีชาวบ้านด้วย
ครับ
คุณหมอไปยุ่งสามีชาวบ้านใช่ไหม
อืม
ใช่เขาก็ยอมรับว่าใช่
ครับ อืม
เขาไปยุ่งกับสามีชาวบ้านพี่บีก็เลยบอกว่าขอได้ไหมเลิกได้ไหมอย่าทำแบบนี้
อืม
แล้วเดี๋ยวพี่จะช่วยไม่ทำแบบนี้อีกได้ไหมเขาบอกว่าเขาทำไม่ได้เพราะว่าเขาว่าเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะคือ
ครับ อืม
ชอบผู้ชายที่มีเจ้าของแล้วอะค่ะ
อ้าวอืม
<laughs> ถ้าเจอผู้ชายที่มีเจ้าของแล้วอยากจะเข้าหา
เออ เออ
อยากจะเข้าหาอยากจะทำความรู้จักแบบเนี้ย
ครับ อืมอยากเอาชนะ
ทีนี้พี่
อย่างงี้เหรอ
เขาใช้คำว่าเป็นโรคเลยอะค่ะ
ครับ เหรอครับ
คือเห็นไม่ได้อะค่ะ
ครับ
พี่บีก็เลยบอกว่าคือถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอะเวรกรรมมันก็จะไม่หายนะ
เออ
มันก็จะไม่หมดถ้าอยากจะหายจากตรงนี้ที่เราเป็นอยู่เนี่ยพี่ขอได้ไหมว่าเรื่องเนี้ย
อืม
ขอให้เลิกซะ
ครับ
ทีนี้เขาก็เหมือนกับว่ารับปากนะคะแต่ด้วยความเต็มใจหรือเปล่าไม่รู้
อืม